สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Rust กันอีกนะครับผม ไปอย่างแรกเราไปหาที่ตั้งบ้านกันเลยทำเลดีๆผมว่าผมจะสร้างประมาณแถวๆนี้ เริ่มจากการขุดไม้ แม่พระอาทิตย์ขึ้นสวยจริงๆ อะไรวะเครื่องบินบินโอ้โห บ้านใครวะน่ะ ไหนก็มาละแวะดูสักหน่อย สวัสดีครับมีใครอยู่บ้านไหมครับ อืม น่าจะไม่มีคนอยู่ ขอขวานสองได้ไหม อะไรวะไม่มีก้อนหินให้ขุดเลย เฮ้ยบ้านใครวะ แม่ประตูครบเชียว ต้องเอาธนูสัก หนังห้าสิบ บ้านใครนี่ อุ้ย มีของ ไอ้นี่ซ่อนของ หมดแล้วเหรอ อ้าว เจอของดีซะแล้วสิ เฮ้ย เครื่องบินยิงใครวะ <laughs> กีตาร์แสนหวาน ไม้สองพัน ไม่ต้องขุดแล้วทีนี้ไปถึงสร้างได้เลย เครื่องบินตกแล้ว ตกในน้ำจะ เจอม้าพอดี เอาของเต็ม โอ้ยดีมันไม่ยิง แน่ ไปไหนแล้วไปแถวนี้เลยดีไหม นี่ใกล้จุดฟาร์มเยอะดิ แถวนี้บ้านเยอะเยอะ ไม่บ้านใครอ่ะ ติดประตูว่ะ จะมาเซ้งต่อสักหน่อย เกิดอะไรขึ้นกับบ้านมันเนี่ย โอ้โหแถวนี้บ้านเต็มเลย ใกล้จุดฟาร์มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมประตูเปิด โดนแล้วเหรอ เฮ้ย มีโต๊ะสามด้วย เซ้งต่อเดี๋ยวไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มีบิวปะวะ ไม่มีวะ ลองดูดิ มีบิวปะวะ บิวน่าอยู่ในนี้แน่เลย ไก่จิกเด็กตาย เฮ้ยแถวนี้ไม่มีบ้านดีๆแบบมีรูเลยเหรอ จะเซ้งต่อนะ บ้านนั้นก็มีรู ประตูก็เยอะ โอ้ยบ้านใหญ่ แถวนี้หน้าหมอเหมือนกันทำเลทอง เฮ้ยไปวิ่งติดต้นไม้ทำไมล่ะ เรียบร้อย ม้าติดบั๊ก วิ่งเอาก็ได้วะ อืม แถวนี้ก็น่าอยู่ จัดแถวนี้เลยแล้วกัน เฮ้ย รีบทิ้งยังอ่ะ มีบ้านใหญ่อยู่ด้วย แถวนี้แหละน่าจะเหมาะ โดนยังวะ ชุบ ประตูอยู่บน เดี๋ยวเราจะสร้างในป่านี้แหละ มันใกล้เมืองเกินไปอ่ะ ได้ป่าวะ มันใกล้เมืองมากอ่ะ ควบคู่เป็นเมืองหมดเลย ไม่น่าได้ เฮ้ยแถวนี้ได้ แล้วแถวร่มไม้เดียววะ มันเด่นเกินไปไม่งั้นอะ บ้านใครเนี่ย ก็แวะเข้ามาแล้ว โอเคตรงนี้แหละทำเลดี เฮ้ยใกล้เมืองอีก เราจะสร้างเป็น สองคูณสอง จัดบิวมาหนึ่งอัน โอ้ไม้หมดเลย ต้องขุดเพิ่มอีกแล้ว ขาดไม้ ครับได้ยังวะ ไม่ได้ขาดไม้นี่มาขาดหิน โอ้ตาย หินก็หายากยาก เฮ้ยอะไรวะไม่เจอหินเลย เจอคนไหมเนี่ย เราไม่มีหินเลยอ่ะ หินหายไปไหนหมดวะเนี่ย สักก้อนสองก้อนอ่ะพอเลย เฮ้ย ใครนอน สังเวยชีวิตนะ เดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาเจอเจ้าของบ้านจนได้ เฮ้ย ได้หินละหนึ่งก้อน ได้มาห้าสิบ ใช้หินร้อยหนึ่งใช่ไหม โอเค เราได้ครบละ ให้เจอหินก้อนจริงๆอ่ะ ขอขุดกลับไปอัพบ้านหน่อยเถอะครับ เดี๋ยวเจอบ้านงามๆแถวนี้สักหลังก็คงดี อะไรวะเนี่ย โอ้โห อืม แถวนี้ก็ทำเลดีนะ เปลี่ยนจุดเลยดีไหม เฮ้ย แถวนี้พื้นที่สวย โอเค เราอยู่แถวนี้ดีกว่า ดูสงบดี สองคูณสองเหมือนเดิม ขาดไม้เท่าไหร่วะเนี่ย เอาธนูไปด้วยเหรอ ป้องกันตัวไว้ก่อน ไม้ไม่พอเลยเหรอ โค้ดล็อกก็ยังคราฟไม่ได้ โอเค น่าจะพอละ จะโอ้โหโลไม่พอว่ะ แย่ว่ะ เฮือไม้หมด ขุดเพิ่มอีก โอเค ครบทั้งหลัง <laughs> ไม่พอใส่บิว โอเค สวย โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผม